วันนี้มาทำเมนู ส้มตำใส่มะกอกนะครับ เชิญรับชมครับ ส่วนประกอบก็มีแค่ มะละกอมะเขือเทศแล้วก็พริกนะครับ ก่อนอื่นก็ปอกมะละกอก่อนเลย ตัดหัวออกก่อน แล้วถึงใช้มีดสองคมปอก แต่รู้สึกว่ามีดสองคมนี้มันจะ กินเนื้อมะละกอเข้าไปเยอะมากเลย ถ้าใช้ไอ้ ที่ปลูกแบบด้ามส้มๆนั้นจะดีกว่า ปกติแล้วจะใช้ที่ขูดมะละกอ แต่วันนี้อยากกินแบบสับ เพราะรู้สึกว่า เนื้อสัมผัสมันจะ ได้รสชาติดี ความกรุบกรอบของเนื้อมะละกอ ก็จะได้รับสัมผัสเต็มๆ เราก็จะ ใช้มีดสับๆไปก่อน เคยเห็นมืออาชีพเขาสับเขาจะสับตรง หัวก่อนนะครับ แล้วก็ ตัดทีละนิดทีละนิดให้มันล่นเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะได้เนื้อมะละกอที่เป็นเส้นแล้วก็กรอบ นี่ครับได้แล้วครับ เริ่มตำเราก็จะใส่พริกลงไป วันนี้อยากกินเผ็ดๆก็ใส่เป็นสิบเม็ดเลย เสร็จแล้วก็ ตำ แต่ตอนตำนี้รู้สึกว่าพริกจะกระเด็นมาก ก็เลยต้องใส่ผงชูรสเข้าไปให้ มันการตำพริกไม่กระเด็น ส้มตำนี้จะขาดชูรสไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เฉือนมะนาวลงไป วันนี้ใส่แค่ ซีกเดียวก็เปรี้ยวแล้ว ใส่มะกอกลงไป วันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะครับ เพราะว่าใส่มะกอกมันก็จะมีกลิ่นอยู่แล้ว กลิ่นหอมของมะกอก นอกจากนี้ก็ยังทำให้สีส้มตำสวยด้วย เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป วันนี้ใส่เยอะหน่อย เพราะได้มะเขือเทศมาเยอะเลย ปรุงรสด้วยน้ำปลาลงไปนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปได้เลย วันนี้ตำกินคนเดียวจานเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ในการตำนี้ถ้าใช้ทัพพีมาช่วยตำนี่จะง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องตำแรงนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ส้มตำของเราก็พร้อมกินแล้วครับ